เธอที่มีรถตู้เอ้ย
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ยิมเมซิกเจ้า
สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้ผมก็จะมาซิกเจ้านะครับ
ครับ วันนี้อะไรก็จะมา
รีวิวสวัสดีครับผมไม่เหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับคนว่าอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ วันนี้เราก็
บอกสวัสดีครับผม
มีอยู่ประมาณ
ไมเบสเนส
ห้าคนนะ อืมไม่รู้นะ
ให้กินนะให้กินนะ
เฮ้ยเก็บ
ขายอะไรกันแน่เนี่ยตกลงอ่ะ
อะไรก็ได้ดีกว่าผมจะพากล้องออกไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะไป
อืมลองพาไปดูในห้องด้วยว่าจะมีอะไรมั่ง
ก็เพราะว่าเธอไป
เธอที่มีรถตู้มาโวนตัดภาพตัดภาพมาติดนักของแท้แน่เลยไม่อยากเลยนะ
ไป ไปละ
อยาก
น้องมันไม่หักนะก่อนเนาะใช่ไหมนะครับก่อนว่ามันไม่หักนะครับ
ที่มีรถตู้คนที่ทำมาก่อน ไป คิดเข้ากันเถอะ
ไป
เราพารถ ATV กันไป
ไป ไปเข้าห้องกัน
เราตั้ง ATV หน้าบงบงไป let's go
นี่ครับ บอกปีมาแล้วครับ
นะ.